ลิซ่า BLACKPINK ตื่นเต้นปล่อยอัลบั้มเดี่ยวใหม่ และร่วมแสดงในซีรีส์ดังปี สองพันยี่สิบสี่ ลลิสามโนบาลหรือที่รู้จักในชื่อลิซ่าแห่งวงเกิร์ลกรุ๊ปสุดฮอต BLACKPINK ได้ทำให้แฟนๆทั่วโลกตื่นเต้นอีกครั้งด้วยการประกาศเปิดตัวอัลบั้มเดี่ยวชุดใหม่ในปี สองพันยี่สิบสี่ และการร่วมแสดงในซีรีส์ชื่อดัง The White Lotus ซีซั่นที่ สาม ซึ่งเป็นบทบาทการแสดงแรกในชีวิตของเธอ การกลับมาครั้งสำคัญกับอัลบั้มเดี่ยว ในงาน Special Birthday คิว แอนด์ เอ ที่จัดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ลิซ่าได้เผยว่าเธอเตรียมปล่อยอัลบั้มเดี่ยวชุดใหม่ในปีนี้ โดยบอกว่าปีนี้ฉันมุ่งมั่นที่จะปล่อยอัลบั้มใหม่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันต้องการทำให้สำเร็จในปีนี้ปีนี้ฉันได้มีเวลาโฟกัสกับตัวเองมากขึ้น และฉันตื่นเต้นมากที่จะได้ทำสิ่งที่ฉันรักจริงๆ การประกาศนี้ทำให้แฟนๆทั่วโลกต่างรอคอยด้วยความตื่นเต้นที่จะได้ฟังเพลงใหม่จากลิซ่าในฐานะศิลปินเดี่ยวอีกครั้งหลังจากที่เธอเคยประสบความสำเร็จอย่างมากกับอัลบั้มเดี่ยวชุดแรกละลิเซอร์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก้าวใหม่ในวงการการแสดง นอกจากผลงานดนตรีลิซ่ายังตัดสินใจเข้าร่วมแสดงในซีรีส์ The White Lotus ซีซั่นที่ สาม ซึ่งเป็นซีรีส์ที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง และได้รับรางวัลเอมมี่มากมายซีซั่นที่ผ่านมาของซีรีส์นี้ ถูกยกย่องทั้งในด้านการเขียนบทและมิวสิกนิว การเข้าร่วมของลิซ่าในซีซั่นใหม่นี้ ยิ่งทำให้ซีรีส์ได้รับความสนใจมากขึ้นแฟนๆต่างรอคอย ที่จะเห็นเธอแสดงบทบาทในซีรีส์ที่มีชื่อเสียงนี้ ความร่วมมือทางดนตรีที่กำลังจะเกิดขึ้น ลิซ่ายังได้เผยว่าเธออยู่ในระหว่างการพูดคุย และวางแผนการร่วมงานกับศิลปินชื่อดังหลายคนเช่นโรซาลีอา และไทเลอร์นอกจากนี้เธอได้สร้างความฮือฮาเมื่อพบปะกับชาคีราที่งานโคเชเลอร์ สองพันยี่สิบสี่ ทำให้แฟนๆ คาดหวังถึงความเป็นไปได้ในการร่วมงานกันระหว่างสองศิลปินระดับโลก โดยทั้งสองได้ถ่ายภาพร่วมกันและโพสต์บนโซเชียล Pink News แฟนๆ ตื่นเต้นและเรียกร้องให้มีการร่วมงานทางดนตรีระหว่างลิซ่าและชาคีราการเชื่อมโยงกับแฟนคลับ ลิซ่าไม่เพียงแต่มีผลงานที่โดดเด่นแต่ยังคงรักษาความใกล้ชิดกับแฟนคลับทั่วโลกการที่เธอเปิดเผยข้อมูลผ่านการสนทนา และการโต้ตอบกับแฟนๆ แสดงให้เห็นถึงความใส่ใจ และความรักที่มีต่อแฟนคลับ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้แฟนๆ ของเธอติดตาม และสนับสนุนอย่างไม่ขาดสาย ข่าวนี้ไม่เพียงแต่ยืนยันว่าลิซ่ายังคงมีบทบาทสำคัญในวงการบันเทิง แต่ยังเปิดเผยถึงโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่น่าสนใจในปี สองพันยี่สิบสี่ ทำให้แฟนๆ ทั่วโลกต่างติดตาม และรอคอยผลงานของเธออย่าง The New International รับข้อมูลเพิ่มเติม และการติดตามข่าวสารล่าสุดสามารถเข้าชมเว็บไซต์ และช่องทางสื่อสารของลิซ่าและ BLACKPINK ได้เลยค่ะ ส่วนใครมีความคิดเห็นอย่างไร หรือมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาใต้คอมเมนต์ได้เลย PAK DANG เอ ไอ รายงาน